สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง สิ่งที่ดูเหมือนเท้าคู่หนึ่งที่เห็นกันในภาพนี้ เป็นขาของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นขาสองข้างที่มีน้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม เมื่อเทียบกับขาของผู้หญิงรูปร่างเพรียวลมแล้ว ก็แค่เกินหน้าเกินตาไปร้อยกว่ากิโลกรัมเท่านั้นเอง ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่า เทรซี่ แมทธิวส์ ในตอนที่ถ่ายทำคลิปนี้ เธออายุ สี่สิบเจ็ด ปี เธอมาจากรัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีน้ำหนักตัวเกือบ สามร้อย กิโลกรัม และขาทั้งสองข้างของเธอก็หนักถึง สองร้อย กิโลกรัม ลำพังแค่ขาเพียงข้างเดียวของเธอ ก็เทียบเท่าได้กับน้ำหนักตัวของคนสองคนแล้ว เท้าทั้งสองข้างของเธอ ฝังตัวอยู่ในขาที่อุดมไปด้วยไขมันถ้าหากไม่สังเกตให้ดีๆ ก็จะมองไม่เห็นเท้าของเธอ ซึ่งเราจินตนาการไม่ออกเลยว่า ปกติแล้ว เธอแบกรับน้ำหนักมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร และเนื่องจากน้ำหนักตัวจำนวนนี้นี่เอง ทุกครั้งที่เธอลุกเดิน ร่างกายช่วงล่างจะเจ็บปวดทรมานมาก เดินเหินก็ลำบาก ด้วยเหตุนี้ เวลาส่วนใหญ่ของเธอ จึงหมดไปกับการนอนอยู่บนเตียง พยายามไม่ขยับตัวไปไหนเธออยากจะเข้าห้องน้ำทำธุระหรืออาบน้ำ จะต้องอาศัยสามีดึงเธอลุกขึ้น แล้วค่อยๆขยับขาทั้งสองข้างของเธอลงจากเตียง จนกระทั่งเทรซี่ทำธุระเสร็จแล้ว ค่อยให้สามีช่วยขยับขาของเธอกลับขึ้นเตียง ความจริงแล้ว ในตอนที่เทรซี่เกิด เธอมีหน้าตาน่ารัก น้ำหนักตัวปกติเหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่น แต่พอผ่านไปไม่นาน หลังจากที่น้องชายอีกสองคนของเทรซี่ลืมตาดูโลก พ่อของเธอก็ติดสุราแต่นี่ยังไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุด ตอนนั้นแม่ของเทรซี่จ้างพี่เลี้ยงผู้ชายคนหนึ่งมาดูแลลูกๆทั้งสามคน แต่นึกไม่ถึงว่าพี่เลี้ยงคนนี้ภายนอกดูรับผิดชอบดี แต่ความจริงแล้วเป็นคนเลวที่มีแต่เรื่องชั่วร้ายในหัวสมอง
And he would tell me things like, you can't tell your mommy and daddy that I do this because if you do, I'm gonna kill your baby brother.
เทรซี่ต้องแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องปิดปากเงียบ เพื่อปกป้องน้องชายทั้งสองคน แรงกดดันภายในใจ ทำให้เธอเริ่มกินแบบไม่หยุด ราวกับว่ามีเพียงการกินไม่หยุดปากเท่านั้น ที่จะช่วยให้เธอรู้สึกปลอดภัย ชีวิตราวกับฝันร้ายที่ดำเนินต่อมาจนเธออายุหกขวบ ตอนนั้นรูปร่างของเทรซี่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด น้ำหนักตัวพุ่งพรวดถึง เจ็ดสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลกรัม ต่อมาพ่อของเธอก็เริ่มหายหน้าหายตาไป แม่ก็เริ่มไม่พูดจา เทรซี่กับน้องชายทั้งสองคน จึงต้องให้ผู้เป็นย่ามาคอยดูแล ภายใต้การดูแลของย่าซึ่งเป็นผู้สูงอายุ น้ำหนักตัวของเทรซี่พุ่งสูงปีต่อปี พอเรียนจบชั้นมัธยมปลาย น้ำหนักตัวของเทรซี่ทะลุถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม ในตอนอายุ ยี่สิบ ปี เทรซี่ก็เริ่มมีความรักกับเพื่อนต่างเพศเช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงทั่วไป ผลปรากฏว่าหลังออกเดทกับฝ่ายชายแล้ว ก็พลั้งพลาดจนตั้งครรภ์ พ่อแม่ของเธอรู้เรื่องเข้า ก็โมโหมาก ถึงขั้นไล่เธอออกจากบ้าน เทรซี่ไม่มีที่ไป จำเป็นต้องย้ายไปอยู่บ้านคุณย่า สิบเดือนผ่านไป เธอคลอดลูกคนแรกของตัวเอง แต่หลังจากที่คลอดลูกแล้ว น้ำหนักของเธอก็เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลกรัม ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี เทรซี่ตั้งครรภ์อีกครั้ง แต่โชคร้ายที่เด็กเสียชีวิต ส่วนเทรซี่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะน้ำหนักตัวที่มากเกินไป หลังจากฟื้นขึ้นมา เธอก็เริ่มกินกระหน่ำอีกครั้ง เธอพยายามทำทุกวิถีทางที่จะลืมความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูก ต่อมา เทรซี่ก็ยังพยายามมีลูกอีกสองคน ในสภาวะที่น้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน และในทุกครั้งที่เธอคลอดลูก เธอก็จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ กิโลกรัมตลอด เทรซี่ยังสามารถไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนของลูกได้ทุกกิจกรรม ยังดูแลลูกๆได้ และยังไปลงชื่อเป็นอาสาสมัครได้ด้วย จนกระทั่งหลังจากแต่งงานในวัย ยี่สิบเก้า ปี เธอเป็นภาวะบวมน้ำเหลือง จนกระทั่งปี สองพันหนึ่ง สุขภาพของเธอก็แย่ลงไปเรื่อยๆ ขาของเธอบวมขึ้นทุกวัน บิดรูปมากขึ้นทุกวัน เธอคุมน้ำหนักให้คงที่ด้วยความลำบาก จนสามารถลุกจากเตียงมาเดินเหินได้ แต่พอเธออายุ สามสิบแปด ปี เธอก็เป็นโรคเซลล์เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังอักเสบ จนต้องล้มหมอนนอนเสื่ออีกครั้ง น้ำหนักตัวของเธอเริ่มพุ่งขึ้นต่อเนื่องเพราะไม่ได้ออกกำลังกาย ในช่วงเวลานั้น สามีของเทรซี่ไม่เพียงตกงาน ยังหันไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นอีกด้วย พอเทรซี่จับได้ว่าสามีไม่ซื่อสัตย์ เธอก็ยื่นขอหย่า เพราะไม่อยากยอมรับสามีแบบนี้อีกต่อไป หลังจากนั้น เธอก็ถูกญาติญาติส่งเข้าไปอยู่สถานบำบัด ในระหว่างนั้น เทรซี่ได้รู้จักกับผู้ชายที่ชื่อว่าแอนโทนีผ่านทางโลกออนไลน์ และตกหลุมรักเขา นิสัยของทั้งคู่เข้ากันได้เป็นอย่างดี มีประเด็นพูดคุยสนทนาร่วมกันมากมาย และผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ชายดีๆที่มองข้ามรูปร่างหน้าตา แต่ให้ความสำคัญกับจิตใจของฝ่ายหญิงมากกว่า
And I have a passion for taking care of people. So what really attracted me outside of her good personality was the need, someone to need me there.
หลังจากที่การบำบัดสิ้นสุดลง แอนโทนีก็แต่งงานกับเทรซี่ และได้เป็นผู้พิทักษ์ตามกฎหมาย ตอนแต่งงานกันใหม่ๆ ทั้งคู่ยังสามารถไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน พูดคุยเรื่องชีวิตประจำวันกันได้ แต่สิ่งที่ทั้งคู่นึกไม่ถึงก็คือ ขาของเทรซี่กลับมาบวมอีกครั้ง ขาทั้งสองข้างของเธอเป็นเหมือนเนื้อชิ้นใหญ่ มีสภาพเป็นปล้องๆจากการสะสมของไขมัน จนเห็นได้ชัดเจนผ่านชั้นผิวหนัง ส่วนผิวหนังชั้นนอกก็เต็มไปด้วยตุ่มหนองที่เกิดจากการอักเสบและติดเชื้อ เทรซี่เริ่มเดินไม่ได้และลุกขึ้นเองไม่ได้ เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันหมดไปกับการนอนอยู่บนเตียง การกินกลายเป็นเรื่องเดียวที่เธอโปรดปราน ในฐานะสามี แอนโทนีคอยเฝ้าดูแลอยู่ข้างๆเทรซี่ทุกวัน พร้อมกับช่วยเหลือเธอทุกขั้นทุกตอน ในแต่ละวันเขาจะต้องทำความสะอาดตุ่มหนองเพื่อฆ่าเชื้อให้ภรรยา จากนั้นจะไปซื้ออาหารขยะที่ภรรยาชอบกินในซูเปอร์มาร์เก็ต พอกลับถึงบ้านก็จะทำอาหารแล้วยกมาตรงหน้าเทรซี่ งานบ้านทุกอย่างมีแอนโทนีเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ทีแรกเขาคิดว่าจะคงสภาพชีวิตแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ แต่เสียดายที่อาการป่วยของเทรซี่ทรุดลงอย่างต่อเนื่อง น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน จนมองด้วยตาแล้วประมาณการได้ว่าน่าจะถึง สามร้อย กิโลกรัม ปกติเทรซี่จะไม่ต้องทำอะไร เพราะลำพังแค่ลุกขึ้นนั่ง ห้า นาที เธอก็หน้าแดงเพราะหายใจไม่ออกแล้ว คนในครอบครัวเป็นกังวลกับเรื่องนี้มาก กลัวว่าเธอหลับตาแล้วจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก ดังนั้นเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและได้อยู่กับลูกๆหลานๆต่อไป เทรซี่จึงตัดสินใจไปขอรับการรักษาจากแพทย์ที่ฮูสตัน เนื่องจากรูปร่างของเทรซี่ใหญ่เกินมาตรฐาน จึงไม่สามารถโดยสารขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟกับเครื่องบินได้ แอนโทนีจึงตัดสินใจขับรถพาภรรยาไปรักษาด้วยตัวเอง เขาใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงพาภรรยาขึ้นท้ายรถพร้อมกับปิดประตูได้ เนื่องจากระยะทางยาวนานเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง เทรซี่ต้องอดทนงดอาหารเพื่อที่จะไม่ต้องลงรถไปเข้าห้องน้ำ ความเจ็บปวดตามร่างกายดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นจากความหิวโหย และเพื่อบรรเทาอาการป่วย สองสามีภรรยาต้องคอยจอดรถข้างทาง เพื่อให้เทรซี่ได้ยืดเส้นยืดสาย
You wanna try to stand up?
No, 'cause it's gonna be too hard for me to get back in here. 'Cause this is up really high. I can feel that already.
หากเทียบกับขาแล้ว เท้าของเทรซี่เรียกได้ว่าเป็นไซส์มินิ จากการเดินทางไกลมาตลอดทั้งวัน สองสามีภรรยาก็ผ่านพ้นมาได้ครึ่งทาง พวกเขาตัดสินใจกินข้าวนอนหลับพักผ่อน แต่เนื่องจากขาของเทรซี่ใหญ่เกินไป ทำให้วางขาทั้งสองข้างบนเตียงเดี่ยวไม่ได้ ขาอีกข้างหนึ่งเลยทำได้แค่พาดไว้ข้างเตียง และสุดท้ายพวกเขาก็มาถึงฮูสตันสำเร็จในช่วงหัวค่ำของวันรุ่งขึ้นหลังจากพักผ่อนและปรับตัวได้แล้ว เทรซี่ก็ขึ้นตาชั่ง ซึ่งน้ำหนักโดยประมาณของเธอณตอนนั้นอยู่ที่ หกร้อยห้าจุดเก้า ปอนด์ หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ช่วงบนของเธอดูปกติดี แต่เป็นเพราะช่วงขามีอาการบวมน้ำรุนแรง ทำให้ขาของเธอหนักเกิน สองร้อย กิโลกรัม ถ้าหากปล่อยให้อาการรุนแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะส่งผลให้อาการป่วยของเธอทรุดลงอย่างรวดเร็วได้ ซึ่งมันอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี ก็สามารถพรากเธอไปจากทุกคนได้แล้ว เพื่อควบคุมน้ำหนักตัวของเทรซี่ จึงจำเป็นต้องแก้ไขนิสัยการกินของเธอ แพทย์เลยจัดรายการอาหารใหม่ให้กับเธอ โดยที่แพทย์ร้องขอให้เทรซี่กินอาหารที่มีโปรตีนสูง คาร์โบไฮเดรตต่ำ จำนวน สาม มื้อต่อวัน และพลังงานที่ได้รับห้ามเกินวันละ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ ซึ่งหมายความว่าเทรซี่จะต้องโบกมือลาอาหารขยะ ภายใต้กระบวนการนี้ เธอจะลดน้ำหนักให้ได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัมใน หนึ่ง เดือน แล้วถึงจะสามารถทำการรักษาขั้นต่อไปได้ เทรซี่ตอบตกลงอย่างมั่นใจ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน ผลปรากฏว่าทันทีที่พวกเธอถึงบ้าน อาการเซลล์เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังอักเสบก็กำเริบขึ้น เท้าของเธอบวมมากกว่าเดิม แต่เพื่อให้ความร่วมมือกับการรักษาของแพทย์ ทุกวันหลังกินยาแล้ว เทรซี่จะพักนอนนิ่งๆบนเตียง โดยที่แทบจะไม่แตะของกินอะไรเลย ตอนแรกเทรซี่คิดว่าการอดอาหารก็คือการลดน้ำหนัก แต่ที่ไหนได้ แพทย์กลับบอกว่าถ้าหากไม่กินอะไรเลย อาการของคุณจะแย่ลง เพราะขาดโปรตีน คุณควรจะควบคุมการกินอาหารโดยเคร่งครัด ตามรายการอาหารที่ให้ไป สีหน้าเทรซี่เต็มไปด้วยความทรมาน พอได้ยินคำพูดของแพทย์ เธอก็ตกใจจนรีบกลับไปกินอาหารยกใหญ่ เธอกินหมด ทั้งไก่ย่าง ข้าว ช็อกโกแลต และสิ่งอื่นๆ ที่ไม่มีอยู่ในรายการอาหาร ดูเหมือนว่าเธอได้ยินคำสั่งของแพทย์เพียงแค่ครึ่งประโยคแรกเท่านั้น การควบคุมอาหารผ่านไปเกือบสองเดือน แต่น้ำหนักตัวของเทรซี่ไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย ส่วนอาการติดเชื้อก็ไม่ทุเลาลงเลยเช่นกัน พอแพทย์ได้ฟังอาการของเธอแล้วก็โมโหมาก แพทย์จึงร้องขอให้เธอย้ายกลับมาฮูสตัน เพื่อให้แพทย์ได้ควบคุมสอดส่องพฤติกรรมของเธอเอง ซึ่งเทรซี่ย่อมตัดใจจากอาหารขยะแสนอร่อยของเธอเองไม่ได้เป็นธรรมดา เธอฝืนถ่วงเวลาไปอีกสองเดือน จนกระทั่งย่างเข้าเดือนที่สี่ เธอกับสามีถึงได้ย้ายมาอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาล เธอเริ่มต้นลดน้ำหนักอีกครั้ง เธอควบคุมอาหารโดยการเพิ่มจำนวนมื้อในแต่ละวัน แต่ลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อแทน ไม่นาน น้ำหนักตัวของเทรซี่ก็ลดลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ หรือประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม ลดลงได้ สี่สิบห้า กิโลกรัมเต็มๆ แต่อาการที่ขาของเธอก็ยังคงไม่ดีขึ้น ถ้าหากไม่ควบคุมน้ำหนักให้ลดลงมากกว่านี้ และไม่ทำให้ส่วนที่บวมติดเชื้อเล็กลง ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถผ่าตัดผิวหนังให้เธอได้ ดังนั้นเพื่อขจัดอาการบวมน้ำให้หายโดยเร็วที่สุด เทรซี่จึงจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดลดน้ำหนักให้ได้ สามสิบ ปอนด์ภายในเวลาอีกหนึ่งเดือน แอนโทนีเห็นภรรยาดูมีความหวังในการฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขาพาเทรซี่ออกเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ไปทั่ว ถ้าเทรซี่หิว เขาก็จะให้เธอกินนมเปรี้ยว ช็อกโกแลต และโดนัท ถ้าเทรซี่กระหาย เขาก็จะให้ดื่มน้ำอัดลม อาหารขยะ กินบ้างบางครั้งบางคราวก็ไม่เป็นอะไรหรอก ถือเป็นรางวัลให้ตัวเองสักหน่อย ถึงอย่างไรคุณก็ไม่ชอบกินผักอยู่แล้ว ภายใต้การยุของแอนโทนี เทรซี่จึงยิ่งเสียวินัยมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าเดือนที่ห้า น้ำหนักตัวของเทรซี่จึงไม่ลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้นตามที่คาดคิดไว้ น้ำหนักของเธอดีดกลับมาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบจุดแปดศูนย์ ปอนด์ หรือประมาณ สองร้อยสามสิบหก กิโลกรัม เพิ่มขึ้น หก กิโลกรัม
Three boxes of chocolates.
Three boxes of chocolate.
No, they're, they come with four little bitty chocolates in it. It's a hundred and sixty calories.
About the food I like being an issue for Tracy, because Tracy needs to focus on what she needs to do, and she needs to stop depending on me.
สองสามีภรรยาคู่นี้ คนหนึ่งกลัวตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ ส่วนอีกคนก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ พอเห็นคนอื่นกิน แต่ตัวเองกินไม่ได้ก็จะไม่สบายใจ ว่ามีของอร่อยแต่ตัวเองกินไม่ได้ แต่ไม่เคยตระหนักเลยว่าตัวเองกำลังเอาชีวิตมาล้อเล่น แพทย์เองก็จนใจ ทำได้เพียงหานักโภชนาการมาช่วยตรวจสอบ เอาอาหารขยะที่แอนโทนีแอบซ่อนอยู่ตามซอกหลืบไปทิ้งได้กองโต ภายใต้การชี้แนะของแพทย์ แอนโทนีตัดสินใจไม่เป็นห่วงเทรซี่แบบไร้สติอีก ถ้าหากคุณตัดสินใจที่จะทำ ก็ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นอีก เราจะมุ่งเน้นไปในสิ่งที่เราสมควรต้องทำ
We need each other, we support each other. But if Tracy wants to do this, then she needs to learn to do this herself.
It just makes me feel lonely because I can't do this without him.
ในวันรุ่งขึ้น แอนโทนีเลือกที่จะแยกกับภรรยา เขาออกไปทำงาน ไม่อยู่เป็นเพื่อนข้างๆภรรยา ภายใต้การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ เทรซี่เข้ารับการตรวจอาการบวมน้ำ กายบริหารด้วยตัวเอง และควบคุมอาหาร เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เธอเรียนรู้ที่จะยืนด้วยตัวเอง เธอไม่เพียงสามารถเดินเข้าครัวได้ ยังเดินไปกลับริมระเบียงได้หลายๆรอบ เวลาผ่านไป เก้า เดือน เทรซี่ลดน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม อาการของขาก็ดีวันดีคืน จนในที่สุดก็เข้าเงื่อนไขของการผ่าตัดได้สำเร็จ แพทย์ตัดสินใจค่อยๆเลาะก้อนที่บวมออก ห้าถึงหก ครั้ง เฉพาะในการผ่าตัดครั้งแรก ก็ตัดทิ้งได้ถึง แปด กิโลกรัม ในเดือนที่ สิบสอง ของการลดน้ำหนัก ด้วยการมีสามีคอยอยู่เป็นเพื่อน ในที่สุด เทรซี่ก็มีขาแบบปกติ และไม่ต้องเบียดตัวเองอยู่ตรงท้ายรถอีกต่อไป
Tracy.
What? Ah!
<laughs>
I feel like we are starting to grow in a new direction. So I'm excited about the future now for me and for us as a couple.
เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับชมกันด้วยนะคะ ทุกคนสามารถติดตามช่องของเราได้ และจะไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาให้รับชมกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ